อุ้ย โอ้ เฮ้ยจมจม อู้มันขึ้นเรือมันก่อน เอาแล้วจารย์วู ว่าสิไปซิดเบ็ดครับพี่น้องมัน แล้วว่ามันท่ม เบ็ดเจ้าของเอาปลาที่ซิดได้แล้วพี่น้องใส่ไว้หมู่บ้านเนี่ยมาแรงนะครับพี่น้องผม เมื่อนี้มาครับสายจมลงเลยครับยังบ่ทันโม่อยู่อย่างนี้พูดนะ นี่พูดนะ สายอยู่ในน้ำเลยนะครับบักลึกๆเลยนะครับ นี่ เอาเร็วสายจมๆแบบนี้ อุ้ยมีหวังครับพี่น้องผมนี่ สายจมเลยนะครับ พุ่น อุ้ย บักใหญ่แท้ๆละพี่น้องพุ่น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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเอาเอา อุ้ยบักอุ้ย ปอดขาวมากๆพี่น้องผม อู้ อุ้ย เฮ้ย พี่น้องผม สังเกตเบิ่งดีๆครับ สังเกตเบิ่งดีๆ เอ้ย ปาดทู อุ้ยอุ้ย เฮ้ยจมจม โอ้ยแห้งครับพี่น้องผม นี่ครับโอ้ย อืดอืดอืด โอ้ยพี่น้อง โอ้ย บ่หลุดแต่4 โลครับตัวนี้ตัวนี้ บ่หลุด4 โลแน่นอนครับพี่น้อง โอ้ย จังใดจังเสียวใดเนาะพี่น้องผม เรือก็ทอถงส่งนี่บัด โอ้ย เรียบร้อยครับ อ๋อ โอ้ยปลาไก่ครับพี่น้องผมพูดนะ พูดนะ พูดนะ อืด อืด ขึ้นมา โอ้ยจับบ่ถึก ขึ้นมา อุ้ย อุ้ย อุ้ยไปแล้ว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  พี่น้องผมสายจมไปเลยทีเดียวครับโอ้ยพุ่นนะ เอ้ย โอ้ย มาบ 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 มาบเดียว อู้ พี่น้อง อู้ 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 โอ้ย บ่หลุดแล้วครับ 4 โลได้ครับ ปลาตัวนี้ อืด ฟังนะครับพี่น้อง 4 โลครับ 4 โล อู้ เดี๋ยวนี้ปัญหาก็คือว่าจารย์วูสิเอาไว้จั่งใด เอ้า ใจเย็น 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 อู้ มันขึ้นเรือมันก่อน ขึ้นเรือมันก่อน อึบ อึบ โอ้ พี่น้อง ล้นเรือครับพี่น้องผม ล้นเรือครับ ล้นเรือครับ เวรกรรมพี่น้อง ล้นเรือครับ โอ้ย เจอบักล้นเรือพี่น้องเอ้ย เอา ยัดเข้าไปใต้ท้องนี่แหละเนาะ เอา ขออนุญาตเก็บของนะครับพี่น้อง มันกล้องมันสั่นครับพี่น้องผม โอ้ย มาแบบโดยละม่อมนะครับ เอา เอาตีนยัดเข้าไปเอา เอ้ย พี่น้องเอ้ย แก้วครับคุณ อู้ แก้ว แก้ว อุ้ย เรือก็โยกพ่อเรือ เอา เบ็ดนี่เฮาถอดเอาเลยพี่น้อง อุ้ย วานมันสิบ่มีโตพี่น้องเอ้ย มีเสย อีกไกลครับผม เป็นแต้มครับผม เต็มเรือครับ อาญะครับพี่น้อง เอาไปลุยกันตัวครับ ว่าหันจารย์วูใส่เหยื่อไว้อีกนะครับ เป็นปลากระเดือดหน่อยนะครับ กับเอากบหน่อยมานำนะครับ เพื่อสิห้าได้ของใหญ่ ห้าฟุก แต่ว่ายามแล้วจารย์วูสิไปซีดเบ็ด ซีดเบ็ดแล้วจั่งสิยามกลับขึ้นมา แล้วก็เมือกินข้าวงายนะครับพี่น้อง เอา ถือว่าประสบผลสำเร็จครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้ก็ได้ เอา จั่งทะลุ้นกันต่อครับพี่น้อง หลังนี้ประสบผลสำเร็จครับ ใส่ไว้หลังเดียวนี่แหละ เอา สวัสดีครับผม